ปัตตานีปนนะคะมาสด้านำรถท่านออกนอกบริเวณ
คันนี้เป็นอะไรครับพี่อะ
อะไรนะคะ
คันนี้เป็นอะไรรถ
มีวัด <laughs> มี
โดนมอเตอร์ไซค์ชนไปแล้วโดนขวนก็ไปแล้วโดนเผาก็ไปแล้วคันนี้โดนอะไรเอ่ย
กอไก่งองูนะคะ7489ยะลานะคะวีโก้สีขาวนะคะนำรถของท่านด้วยนะคะ
พี่ยาเบาเสียงสักครู่ กาบังกับทานโตนะครับเริ่มแล้วนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายเซตแรกนะครับใครจะอยู่ก็จะไป ว่าไงกาบังว่าไงทานโตกาบังชนะไปเซตแรกนะครับชักเขยือรอบ8ทีมนะครับ ตอนนี้ยะหากับเบตงแดงแล้วนะครับตอนนี้ เช็คความพร้อมของแต่ละทีม
ครับ กาบางนี่น้องวาเราดูตัวแล้วนะตัวเล็ก ดีเนาะ
แน่นอนปลัดวรากรอัดฉีดรองนายกก็อัดฉีดลองกอง3ถุง
อ๋อไข่อ๋อ
อ๋อไข่เหรอ
ท่านรอง
โทษทีครับมองไม่เห็นไกล อัดฉีดไข่เลยนะครับ
มีไข่เหลือไหมคะขอไข่พิธีกรด้วย
พิธีกรก็ขาดไข่
ต่อไปนะคะรถกไก่งองู7489ทะเบียนยะลานะคะวีโก้สีขาวรถของท่านมีปัญหานะคะไปกลับไปที่รถด่วน
เขาไปติด question mark ไว้
เอาเชือกลงก่อนค่ะเอาเชือกลงก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องครับ
ทั้งไข่ขาดแล้วก็ขาดไข่
พี่น้องครับกองเชียร์ครับขอความกรุณาถอยสักหน่อยนะครับ ยกเชือกขึ้นครับสนามหนึ่งสนามหนึ่ง
ยะหากับเบตง
ยะหากับเบตง วางเชือกลงก่อนครับ
โคโซเงียบหน่อยครับ เขาบอกมา เริ่มแล้วนะครับเซตที่ 2ยะหากับเบตงกองเชียร์ห้ามล้ำกองเชียร์ห้ามล้ำเหยียดเท้านะครับกองเชียร์
เริ่มแล้วครับ
เบตง หรือยะหานะครับเบตงหรือยะหา เป็นที่สองว่าไงครับว่าไง กองเชียร์ห้ามเข้ากองเชียร์ห้ามเข้า ขาวชนะไปนะครับเซตที่2
ยะหาชนะไปนะคะ
ไปเลย
ตอนนี้ ทีมอำเภอยะหาได้เข้าไปรออยู่ในรอบ4ทีม
เอ้ย
เพเยอร์
ไปคนเดียว ไปเลยหมอน
คู่ที่3ชักเยอร์ เทศบาลนครยะลากับอำเภอกรงปีนังนะครับลงสนามได้เลยนะครับ คู่ที่3ของรอบ8ทีมนะครับเทศบาลนครยะลากับอำเภอกรงปีนัง
หมอนหมอนหมอน
ชักเขยอของกรงปีนังนะคะผู้หญิง5คนเดี่ยวนะคะรายงานตัวที่หน้าลานพิธีค่ะ อำเภอเมืองยิงลูดเข้าไปแล้วนะคะสนามหนึ่ง
อำเภอเมืองได้ประตูแล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศลง ตอนนี้ชักเขยอร์กำลังเช็คความพร้อมอยู่เซตที่2ของคู่ที่2รอบ8ทีม วางเชือกลงก่อนครับวางเชือกลงก่อน เริ่มกาบังกับทานโตชักเยอเซตที่2รอบ8ทีมนะครับ ทานโตจะแก้มือได้หรือเปล่าหรือว่ากาบังจะชนะ2เซตรวดทานโตแก้มือได้นะครับเซตที่2นะครับชักขยือ มาตัดสินในเซตที่3คู่ที่3นะครับชักขยือเทศบาลนครยะลาจะพบกับอำเภอกรงปีนังนะครับลงสนามได้เลยครับ เทศบาลนครยะลากับอำเภอ ของรอบ8ทีมนะครับ
อำเภอกงปีนังรออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
เทศบาลนครยะลาอยู่ไหนเอ่ย
เทศบาลนครยะลาก็มาแล้วนะคะดำดำเหลืองเหลือง โอ้ยโย
ออกมาจากมุมสนามนะครับเทศบาลนครยะลาบิ๊กบิ๊กเพ
โอ้โห เทศบาลนครยะลาทำไมตัวเล็กเล็กขนาด